สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับมีเรื่องมาไลฟ์ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ กับเรื่องราวข่าวสารที่จะมานั่งคุย ไม่ว่าจะเป็นข่าวการถ่ายภาพ ข่าวกล้องตัวใหม่ ข่าวลือกล้องต่างๆ และข่าวท่องเที่ยวที่จะมาไลฟ์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องกล้องตัวใหม่อีกตัวของทางฝั่ง FUJIFILM นะครับ ก็คือจะเป็นกล้อง Fuji X-T5 นะครับ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็ออกมาได้กันประมาณเกือบอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์ X Series ของ FUJIFILM นะครับนำเซ็นเซอร์ภาพและเทคโนโลยีประมวลผลรุ่นที่ 5 นะครับ มาใช้กับ X-T5 ในตัวกล้องที่มีขนาดกระทัดรัดและครับก็คือเล็กกว่า 3 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็ XT1 XT อะไรพวกนี้นะครับ XT5 เป็นกล้อง X Series ล่าสุดที่มีเซ็นเซอร์รับภาพนะครับ เป็นใช้เป็น X-Train TM CMOS 5 HR ความละเอียด 40 ล้านพิกเซลนะครับ แบบใหม่ที่ทรงพลังของทาง FUJIFILM และระบบประมวลผลภาพนะครับ ความเร็วสูง Per Sensor 5 นอกจากนี้มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวในตัวการสั่นไหวแบบ 5 แกนนะครับ ผมก็เดี๋ยวนี้ตามที่ผมคุยมาหลายๆครั้งนะครับ ก็จะมีแบบ 5 แกนนะครับ 5 แกน แต่ของทาง Fuji X-T5 เนี่ยจะเป็นถึงได้ถึงแค่ 7 stop นะครับ เหมือนเมื่อของทาง Canon R6 เนี่ยจะอยู่ที่ 7.5 แล้วนะครับ แล้วก็พร้อมกับเลนด้วยก็เป็นถึง 8 นะครับ แล้วก็ทางขังของทาง Sony ก็เป็นถึง 8 stop ด้วยกันนะครับ X-T5 รวมเอารายการโปรดของสาวกค่าย FUJIFILM นะครับ ที่ชื่นชอบเนี่ยทั้งหมดไว้ในตัวเดียวกันเลยนะครับ และก็ระบบ IBS นะครับในตัวที่ขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบานะครับ ออกแบบมาเพื่อการพกพาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ XT นะครับจอปรับเอียงได้ 3 ทิศทางด้วยกัน อีกทั้งเพื่อสร้างภาพนิ่งและวิดีโอจากตำแหน่งใดก็ได้ FUJIFILM X-T5 เนี่ยเขามีคอนเซปต์ของเขาเลยนะครับ ว่าก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเน้นหนักทางการถ่ายภาพของเขาเลยนะครับ เป็นสำหรับสายถ่ายภาพนิ่งนะครับ ซึ่งผมก็คุยมาหลายๆครั้งแล้วนะครับ ว่าคุยกันมาเรื่องเกี่ยวกับกล้องนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้ครั้งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ก็ใครๆก็จะถามกล้องว่า เอ้ย กล้องเนี่ยวิดีโอเท่าไหร่ มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ แล้วก็จะดูเรื่องโอ แต่ตอนนี้ทางฟูจิก็เริ่มที่จะนะครับ เอามาเน้นสำหรับถ่ายภาพนิ่งเลยนะครับ ก็คือทาง FUJIFILM เนี่ยเขาก็เอา X-T5 ก็คือเขาจะแบ่งสายผลิตของเขาเลยนะครับ ว่าไอ้นี้ถ่ายภาพนิ่งนะครับไอ้นี้ถ่ายเป็นวิดีโอ แต่จริงๆแล้ววิดีโอเขาก็อัดแน่นได้นะครับ ก็คือเขาก็ใช้ที่ 6K ด้วยกัน ผมว่ามันก็เป็นจุดเด่น และก็อาจจะเป็นจุดด้อยอยู่ในตัวนะครับ เพราะว่าบางคนเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเอามาเพื่อจะถ่ายวิดีโอกันนะครับ จริงๆผมสำหรับความคิดของผมนะ ผมว่าเรื่องการถ่ายรูปเดี๋ยวนี้นะ ผมว่ามัน มันประสิทธิภาพเนี่ยผมว่ามันก็เยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีระบบ AI นะครับ ระบบ AI ระบบ AF ของแต่ละค่ายแต่ค่าย คือถ้าเป็นการพัฒนานะครับ ผมว่าก็จะเป็นการพัฒนาเรื่อง AF นะครับ ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นไวขึ้นนะครับ แล้วก็แม่นยำสามารถทำตามตอบสนองทุกการที่เราจะถ่ายภาพได้ แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่ว่าทาง Sony ทาง Canon ทาง Nikon อะไรของเขา เขาก็พัฒนาเรื่อง AI พัฒนาเรื่อง AF ที่จับภาพได้ทุกรูปแบบเลยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์รับภาพนะครับเป็น X-Trans CMOS 5 HR นะครับ 40 ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ พร้อมอัลกอริทึมกับประมวลผลภาพที่ทันสมัย ให้ความละเอียดของภาพชั้นสูงโดยไม่ลดทอนอัตราส่วนสัญญาต่อรบกวนนะครับ อัลกอริทึมประมวลภาพนี้ให้ผลลัพธ์ที่โดดเด่น อัดแน่นไปด้วยรายละเอียดช่วง ISO นะครับ 125 นอกจากนี้คุณสมบัติของ Pixel Shift Multi Shot นะครับ ยังช่วยให้ช่างภาพถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงได้ถึง 160 ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับผม ก็คือมีตัวช่วยอย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่วัตถุสามารถ auto focus ได้แบบตรวจจับ AF สามารถตรวจจับสัตว์นกและวัตถุอื่นๆที่หลากหลายนะครับผม รวมทั้งสมดุลแสงขาวแบบอัตโนมัตินะหรือ white balance นะครับ จะช่วยให้ช่างภาพทุกระดับสร้างภาพคุณภาพที่สูงยอดเยี่ยมได้นะครับ ซึ่งก็ถ้ามันมีระบบ white balance นะครับที่ดีนะครับ เวลาที่เราไปถ่ายรูปในสภาพแสงที่แตกต่างกันนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ง่าย ซึ่งคือจริงๆ ถ้าเราพูดถึงแล้วตอนนี้เราก็สามารถทำใน Lightroom หรือมาเปลี่ยน white balance อะไรด้วย แต่ว่าผมว่าถ้าเราถ่ายภาพแล้ว white balance ที่มันถูกต้อง white balance ที่มันแม่นยำนะครับบวกกับ noise ที่น้อยลงเนี่ยผมว่าก็ทำให้มันง่ายในการที่เราเอาไฟล์ของเราเนี่ยไปแต่งขึ้นนะครับ ก็มันลดขั้นตอนนะครับ ลดขั้นตอนของการที่จะใช้ไฟล์ได้ และมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวในตัวนะครับ เป็น IBIS เนี่ย XT5 นะครับ มี 5 แกนนะครับ ตรง 5 แกนได้ถึง 7 stop ด้วยกันนะครับ จึงมั่นใจได้ว่าที่เราสามารถที่จะใช้มือถือถ่ายภาพแล้วก็ได้ภาพในสภาพที่แสงน้อยนะครับ ซึ่ง Mirrorless ก็มีประโยชน์ในส่วนตรงนี้อยู่แล้วว่าเพราะถ้า Mirrorless เทียบกับ DSLR เนี่ย DSLR เนี่ยเวลาที่เราใช้มืออะไรจับเนี้ยนะใช้มือถ้าในภาพแสงเพราะมันมีกระจกใช่ไหมฮะกระจกมันก็อาจจะสั่นแต่ว่าทีนี้ Mirrorless มันก็แล้วก็มีตัวกันสั่นอย่างนี้ด้วยก็ยิ่งสะดวกสบายนะครับ สามารถถ่ายภาพได้ 20 เฟรมอย่างต่อเนื่องกดชัตเตอร์เพียงครั้งเดียวเองนะครับ ซอฟต์แวร์เฉพาะก็คือ PicShift Combiner นะครับ จะประมวลผลเฟรมที่ถ่ายเพื่อสร้างภาพที่มีฟีเจอร์ 160 ล้านพิกเซล เขาก็จะเอามาประมวลผลนะครับ แล้วก็เป็นร้อยความเร็วสูงสุดของเขาเนี่ยนะครับทำได้ถึง 1 ส่วน 100,000 80,000 วินาทีด้วยกันนะครับสำหรับช่างภาพที่ต้องการหยุดวัตถุที่เคลื่อนไหวนะครับมันก็สำหรับคนที่อยากถ่ายหยดน้ำหรือคนแบบ ปืนอะไรพวกนั้นนะครับยิงกระสุนด้วยความเร็วสูงจอ LCD แบบปรับเอียงได้ 3 ทางที่มีความละเอียด 1.84 ล้านจุดนะด้วยกันนะครับทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างภาพในแนวตั้งหรือจับในระดับเอวได้ง่ายขึ้นเซ็นเซอร์ตัวใหม่เนี่ยมีพิกเซลการตรวจจับเฟสจำนวนมากนะครับสำหรับการโฟกัส AFS นะครับที่น่าประทับใจในตัวแบบความถี่สูงให้การโฟกัสอัตโนมัติที่แม่นยำในสถานการณ์ต่างๆเช่นถ้าการถ่ายภาพวิทิวทัศน์และการถ่ายภาพบุคคลนอกจากนี้อัลกอริทึมของการทำนาย AF ยังให้การโฟกัสที่เสถียรในโหมด AFC ด้วยนะครับผมช่องมองภาพมาพร้อมกำลังขยายสูง 36 ล้านจุดที่มีกำลังขยาย 0.8 ล้านจึงช่วยลดความเหลี่ยมซ้อนนะครับแล้วก็บิดเบี้ยวได้อย่างเหมาะสมการออกแบบ X Series นะครับสุดคลาสสิกยังคงไว้ซึ่งแป้นหมุนกำลังการปรับ ISO ความเร็วชัตเตอร์และการชดเชยแสงเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะครับและก็น้ำหนักนะครับน้ำหนักของ FUJIFILM X-T5 เนี่ยอยู่ที่ 557 กรัมเท่านั้นนะครับซึ่งน้ำหนักเนี่ยถ้าเทียบกับตัว XT4 นะครับ XX4 รุ่นเก่าเนี่ยก็จะหนักน้อยกว่าถึง 50 กรัมนะครับและเหมาะสมกับการถ่ายภาพหลายประเภทตั้งแต่การถ่ายภาพพวกแนว street การถ่ายภาพสารคดีซึ่งมีความคล่องตัวสูงนะครับไปจนถึงถ่ายภาพทิวทัศน์หรือถ่ายภาพบุคคลด้วยความละเอียดสูงเป็นพิเศษนะครับความสามารถในการพกพาควบคู่แบบโครงสร้างทนทานต่อสภาพอากาศของกล้องตัวนี้นะครับออกแบบมาทุกสภาพอากาศทำให้ผู้ใช้สามารถนำ X-T5 นะครับไปในเกือบทุกสภาพอากาศได้เลยทีนี้ถึงแม้ว่า ทาง FUJIFILM นะครับ X-T5 ของเขาเขาจะไปเน้นหนักในเรื่องที่กับ เป็นในระดับของการถ่ายภาพแต่ว่าเขาก็ยังอัดเรื่องวิดีโอเข้ามานะครับก็คือสามารถบันทึกวิดีโอนะครับสูงสุดได้ถึง 6.2K นะครับที่ 30 เฟรมในระบบสี 4:2:2 นะครับ 10 บิตด้วยกันนอกจากนี้ก็โหมด 4K นะครับ QH เนี่ยสามารถสุ่มจาก footage ของตัว 6.2K นะครับเพื่อแปลงมาเป็น 4K ด้วยกันนะครับ X-T5 เนี่ยรองรับ F-Log 2 นะครับซึ่งบันทึกช่วง Dynamic ได้ถึง 13 stop ด้วยกันนะครับซึ่งเราก็สามารถทำเอามาเกรดสีในโปรแกรมนะครับที่เราใช้อย่างหลากหลายนะครับกว้างกว่าตัว F-Log ในปัจจุบันนะครับผมทีนี้ด้านดีไซน์การออกแบบนะครับยังคงความเป็นซีรีส์นะครับก็คือเป็นตามแนวสไตล์ของ Fuji นะครับก็คือ XT ได้ครบถ้วนทั้ง อันทั้ง ISO Speed และชดเชยแสงที่อยู่ด้านบนของตัวกล้องเดี๋ยวเรามาดูภาพอีกทีนะครับได้อารมณ์เหมือนใช้กล้องฟิล์มสุดคลาสสิกอันนี้ดีมากนะครับซึ่งจริงๆถ้าถามผมผมชอบสไตล์ของฟูจิตรงรูปแบบของรูปร่างมันเหมือนกล้องเก่าๆเหมือนที่เราใช้แบบฟิล์มนะครับมันได้อารมณ์อย่างนั้น FUJIFILM เนี่ยเขายังใส่ใจการปรับความสูงและช่องว่างของปุ่มชัตเตอร์ด้วยนะครับให้เข้ามือได้มากขึ้นนะครับเวลาที่ปุ่มชัตเตอร์จุดไรให้มีระดับที่พอเหมาะนะครับแล้วก็น้ำหนัก body ลดลงมาถึง 50 กรัมอย่างที่พูดถึงเมื่อตะกี้นะครับก็เหลือเพียง 557 กรัมเท่านั้นก็ไม่ถือว่าหนักมากเท่าไหร่ จอ LCD ระบบสัมผัสขนาด 3 นิ้ว รุ่นนี้เปลี่ยนมาใช้แบบ tilt 2แกนนะครับที่เน้นในการถ่ายภาพนิ่งแทน แล้วครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ย 1.84 ล้านจุดด้วยกัน ส่วนช่องมองภาพนะครับหรือ EVF เนี่ยให้ความละเอียดสูงถึง 3.69 ล้านจุด แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้ไม่รองรับ แบตเตอรี่ grip แล้วนะครับผมใครที่อยากใช้ grip เสริมแบตเตอรี่หรือต้องการจอง grip ข้างสำหรับถ่ายวิดีโออันนี้ต้องไปมอง XH2 แทนแล้วกันนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องสเปคแล้วกันนะครับ สเปคของ Fuji X-T5 นะครับ ก็คือใช้ตัวเซนเซอร์ 40 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น X-Trans CMOS 5 HR ระบบประมวลผล X-Processor 5 นะครับ แล้วก็มีระบบ Deep Learning AI นะครับ เดี๋ยวนี้ AI ก็เข้ามาในการที่จะตัวของตัวกล้องนะครับ แล้วก็วิดีโอได้ที่ 6.2K 30 เฟรม 4:2:2 10 บิตนะครับ แล้วก็วิดีโอ 4K ได้ 120 เฟรม Full HD ได้ 240 เฟรมนะครับที่ 10 บิต แล้วก็ ISO นะครับอยู่ที่ 125 ถึง 12,800 นะครับ แล้วก็จะมีความ shift ได้เรื่อง ISO สูงได้อีกนะครับ แล้วก็มาด้วยตัวไฟล์นะครับ F-Log 1 และ F-Log 2 มี Dynamic Range ได้ถึง 13 stop ด้วยกัน ก็มีระบบ AF อัจฉริยะแบบไฮบริด 425 จุดนะครับ ก็มี ProRes and Blackmagic RAW ผ่าน HDMI นะครับ แล้วก็ 6.2K 30 เฟรมได้นานสูงสุดนะครับ ถ่าย 6.2K เนี่ย 30 เฟรมได้นานถึง 90 นาที และก็ 4K 60 เฟรมสูงสุดได้ 80 นาทีนะครับถ้าเป็น Full HD ก็น่าจะถ่ายไม่ถ่ายได้ตลอดนะครับ เท่ากับที่เรามีเมมหรือแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จอ LCD เป็น tilt ขนาด 3 นิ้ว 2 แกน 1.84 ล้านจุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ช่องมองภาพแบบ EVF 3.69 ล้านจุด100 fps นะครับ ชัตเตอร์ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ 180,000 ด้วยกันนะครับ ผมก็สามารถเอาไปหยุดใช้ เอาไปหยุดถ่ายภาพหยุดถ่ายภาพ ให้เหมือนหยดน้ำหยดอะไรได้ดีนะครับ ส่วน Mechanical ก็เป็นแบบ 1 ต่อ 8,000 ถ่ายภาพต่อเนื่องได้ 20 เฟรมนะครับ e-shutter นะครับ แล้วก็ 15 เฟรมนะครับ เป็น Mechanic และระบบกันสั่น 5 แกน 7 stop ด้วยกันนะครับ ก็สามารถที่จะใช้มือถือถ่ายได้สะดวก แล้วก็มี Pixel Shift 160 ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ แล้วก็มีที่ผมชอบก็คือมี film simulation 19 แบบด้วยกันนะครับ เป็นแนวสไตล์ของทางฟูจิครับ แล้วก็มีช่องเสียบไมค์หูฟังแบบต่อผ่านช่อง Type C นะครับ แล้วก็มี Micro HDMI ตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีไม่รองรับแบตเตอรี่ grip นะครับ ซีลกันละอองน้ำละอองฝุ่น มี SD card UHS 2 ทั้งคู่มีคู่นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ NPW 235 ถ่ายได้เพิ่มจากที่แต่ก่อนได้ 600 เนี่ย ก็เพิ่มมาเป็น 740 ภาพด้วยกัน และก็มีน้ำหนักแค่ 557 กรัมนะการใช้เมาส์เป็น X Mount นะครับ ทีนี้มาดูราคาก่อนนะครับ ราคาของ Fuji X-T5 เนี่ยมีสีด้วยกัน 2 สีนะครับ สีดำและก็สีน้ำเงิน คาดว่าจะวางจำหน่ายในปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่นี่ก็pre-order แล้ว แล้วก็ราคาขายในไทยก็คือ 64,990 บาทนะครับผม แล้วก็แต่ว่าถ้าเราพร้อมเลนส์ชุด kit นะครับ ที่ชุดเลนส์ก็มีฟูจินอนนะครับ XF 118 55 F 2.8 นะครับ 4 หรือ R LM OIS หรือ Fujinon XF 16 80 นะครับ F4R OIS WR เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 79,990 บาท อันนี้ก็คือเป็นรายการขายของทางฟูจินะครับ เขาจะมีpre-booking นะครับวันที่ 3 ถึง 22 พฤศจิกายนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็คือเขาก็อย่างที่บอกนะครับ เป็น body ก็ 64,990 บาทนะครับ เป็นพร้อมเลนส์ kit 79,990 บาทนะครับ รับของพรีเมียร์ก็คือเขาก็จะมี XF นะครับ FF 18 นะครับ F2R แล้วก็มี Camera Strip นะครับ Next นะครับ แล้วก็มีเลน Cleaning Pen นะครับทำความสะอาดเลนนะครับ ของพรีเมียร์เนี่ยรวมมูลค่าถึง 26,230 บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งของแถมก็มีจำกัด เราก็สามารถที่เลือกช่องทางการจัดเลือกช่องทางที่จะซื้อได้หรือการจัดส่งนะครับ ก็อาจจะเป็นวิธีการจัดส่งทางจัดส่งโดย SCG หรือเลือกรับได้ที่หน้าร้านนะครับ Fujifilm Express ได้ หรือที่บริษัทลองสอบถามไปที่บริษัท Fujifilm ก็ได้นะครับ รับสินค้าพร้อมกันทั้งประเทศในวันที่ 23 พฤศจิกายน 65 เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ เงื่อนไขอื่นๆ ก็เป็นตามทาง FUJIFILM กำหนดแล้วกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของ Fuji X นะครับก็นี้ก็คือเป็นรูปแบบนะครับ รูปแบบของตัว XT5 นะครับผม ครับ นี่คือซึ่งอย่างที่บอกนะครับเขาก็มีการบอกว่า XT1 นะครับเปิดตัวครั้งแรกในปี 2014 นะครับเพื่อฉลองการครบรอบ 80 ปีของฟูจินะครับ FUJIFILM มันจะนำสู่การปฏิวัติของกล้องมิเรอร์เลสนะครับแต่ว่าผมชอบกล้องมิเรอร์เลสของทางค่าย FUJIFILM นะมันรูปทรงอะไรพวกนี้มันดูสวยงามนะครับแล้วก็เขาอย่างที่บอกนะครับเขาทำให้ช่างภาพมีคุณภาพภาพที่ไม่เหมือนไม่มีใครเทียบได้นะครับในตัวกล้องที่เหนือกาลเวลาคลาสสิกและเป็นที่ชื่นชอบนี่ก็คือเป็น XT5 นะครับเรามาดูว่าเป็นยังไงบ้างนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม นะครับนี่ก็คือเป็น teaser ของเขานะครับว่า เปรียบเป็นเช่นไรนะครับก่อนเปิดตัวของ XT5 กันนะครับ ทำไมเนี่ยครับคอนเซปต์ของเขาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับแล้วก็มีช่องนะครับที่อย่างที่ว่าเซ็นได้3ระดับนะครับนี่ครับการโฟกัสการถ่ายภาพของเขานะครับเน้นที่จะถ่ายภาพ นะครับการจับที่ไวขึ้นนะครับ จับดวงตานะครับนี่ก็จะเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับว่าเปลี่ยนโหมดฟิล์มเหมือนฟิล์มรุ่นเก่าของทางของฟูจินะครับว่าจะเป็นเช่นไร ครับ ครับ ครับคลาสสิก โอเคนะครับ X Mode นะครับ ก็จบเป็น teaser ไปนิดหนึ่งแล้วนะครับผมนี่คือของเขาเขาบอกว่าก็คือเป็นวิวัฒนาการจากเทคโนโลยี 5 ช่วงอายุคนนะครับ XT1 XT นะครับ XT2 XT3 XT4 XT5 นะครับใช้ตัวแบบ 40 ล้านพิกเซล นะครับ เป็น X Train CMOS 5 SR รุ่นที่ 5 นะครับแล้วก็ X Processor 5 นะครับนำเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่ล้ำยุคล้ำสมัยเท่าที่เคยมีมาใน X Series ของเขาและนี่ก็คือสิ่งที่เขาชูธงของเขานะครับเขาใช้ตัวเซ็นเซอร์เป็น X-Train CMOS 5 SR นะครับเป็นเซ็นเซอร์ภาพแบบ BSI ความละเอียด 40 ล้านพิกเซลนะครับประมวลผลภาพที่ปรับปรุงความละเอียดโดยไม่ลดทอนอัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนนะครับ ให้คุณภาพของภาพที่น่ามหัศจรรย์นะครับเราก็สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามา ค้นหาได้นะครับเพิ่มเติมตัวเซ็นเซอร์ของเขาก็คือเป็น X Processor 5 นะครับซึ่งจะเร็วกว่าตัวเดิมของเขานะครับ X Processor เนี่ย4เนี่ยจนได้ด้วยกันถึง 2 เท่าด้วยกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือจอ LCD ปรับเอียงได้แบบ 3 ทิศทางนะครับใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะจับเงยขึ้นหรือถ่ายระบบตักเอวหรือถ่ายที่ต่ำใน ในระดับพื้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับแต่งแต่ว่าทางของ เขาจะไม่มีเป็นชิปบนนะครับ เหมือนจะอยู่ทางข้างล่างนะครับ แป้นหมุนอย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้แป้นหมุนของเขานะครับ ตัวแป้นหมุน 3 หน้าปัดของเขานะครับ คือ ISO นะครับ ISO นะครับ แล้วก็มีความเร็วชัตเตอร์นะครับ ความเร็วชัตเตอร์ที่ได้ความเร็วชัตเตอร์นะครับ ตามนี้ก็คือ1ที่อะไรกันนะครับ ความเร็วชัตเตอร์นะครับถึง 8,000 แล้วก็มีชดเชยแสงนะครับ อยู่ในตัวข้างบนเลย แป้นปรับของเขาเนี่ยอยู่ข้างบนเลยนะครับ ก็ปรับได้ง่ายสะดวก แล้วก็ถ้าเราใช้ร่วมกับวงแหวนปรับรูรับแสงในเลนส์ AF รุ่นส่วนใหญ่นะครับ คุณสามารถตรวจสอบและปรับการตั้งค่าการรับแสงทั้งหมดได้ก่อนที่จะเปิดกล้องได้นะระบบกันสั่นนะครับด้วยกัน 7 stop หรือ 5 แกน 7 stop นะครับ ก็มั่นใจที่ว่าคุณจะใช้มือถือในการถ่ายภาพได้ ด้วยความที่จะมีช่องมองภาพนะครับ ช่องมองภาพ อยู่ที่ 0.x ครับ 3.6969 ล้านนะครับ ความละเอียดก็สูงมาก EVF 3.6 ล้านนะครับ ส่วนขยาย 0.8 เท่าครับ ลองสังเกตดูว่าเวลาที่เขา present เขาจะ present เน้นหนักที่ตัวแบบที่เหมือนกับใครๆก็สามารถที่จะถ่ายได้นะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาใช้ตัวนางแบบหรือตัว นายแบบในการที่ว่าสะดวกในการที่จะใช้งานของทางค่ายของทาง Fuji X-T5 นะครับ LCD นะครับ ปรับเอียงได้ 3 ทางด้วยกันนะครับผม นะครับความละเอียดของ LCD ก็คือ 1.84 ล้านนะครับ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทำงานที่ระดับเอวนะครับ ระดับเอวหรือในแนวตั้งนะครับ แล้วก็การผสมผสานระหว่าง LCD แบบปรับเอียงได้ และช่องมองภาพตรงกลางจะจัดแนวเลนกล้องและช่องภาพบนแกนออปติกเพื่อประสิทธิภาพการถ่ายภาพที่สะดวกและก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็พูดถึงว่าฟูจิเนี่ยเขาก็จะมีสไตล์เขาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเขาก็จะมีเรื่องเป็นแบบโหมดจำลองนะครับโหมดจำลองเขามาให้มาถึง 19 โหมดด้วยกันนะครับ จำลองรูปลักษณะของฟิล์มคลาสสิกของเขานะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าถ้าใครใช้กล้องฟิล์มมาก่อนนะครับ ฟิล์มสไลด์ของเขาเป็นที่รู้จักอย่างนึงครับ Black and White นะครับ หรือ Provia อะไรพวกนี้นะครับ ก็สะดวกในการที่บางครั้งเรา ไม่ต้องไปแต่งอะไรมากใช่ไหมฮะ เราก็สามารถถ่ายแล้วเราอยากได้โทนแบบนี้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ผมว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของทางฟูจิที่ผมชอบอย่างหนึ่งกัน Velvia นะครับ Velvia ถ้าคนที่เป็นสาวกของการถ่ายภาพฟิล์มมาก่อนนะครับ ก็รู้ Velvia 50 เนี่ย โอ้โห มันสุดยอดขนาดไหนแล้วนะครับ ก็ Provia นะครับ Provia ก็มาถ่ายพวก landscape เรื่องอะไรพวกนี้ จริงๆผมก็ชอบเอามาถ่ายเป็นภาพ landscape บางทีผมก็เอามาถ่ายคนเหมือนกันนะครับ พวก Provia เนี่ยก็ Cinema นะครับนี่ก็คือเป็นออกแบบสำหรับภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีนี่ก็คือจำลองฟิล์มแบบ Black and White นะครับผมทีนี้มาพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพถ้าเขาเน้นหนักในเรื่องการถ่ายภาพสิ่งสำคัญนั่นคือ white balance หรือแสงสมดุลสีขาวเนี่ยสามารถปรับค่าแสงสมดุลสีขาวโดยอัตโนมัติได้อย่างละเอียดโดยเลือกโหมดใดโหมดหนึ่งจาก3โหมดนะครับก็จะมีเรื่องโหมดอัตโนมัติโหมดเน้นสีขาวและความสำคัญกับบรรยากาศนะครับทั้งคงเป็น white balance ที่สามารถที่จะจัดได้ปลายแสงอะไรก็ได้แต่จริงๆเรื่อง white balance เนี่ยมันบางครั้งแล้วเนี่ยหลังๆมาผมว่ามันก็เป็นรสนิยมด้วยนะครับบางทีก็อาจจะมีการแต่งแต้มสีสันของเรื่องตรงจุดนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็บางครั้งอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ตาเรามองเห็นแต่ได้อารมณ์ของภาพว่าจะเป็นโทนเย็นหรือจะเป็นโทนร้อนหรือว่าจะโทนสีฟ้าหรือจะโทนสีอุ่นๆแบบเหลืองๆหรือสีส้มนะครับก็เป็นแล้วแต่มันก็ไม่มีความผิดพลาดแต่ว่าถ้าเพื่อจะเอาไปเช่นเพื่อทำงานที่ต้องการทำให้สีตรงหรือทำงานเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับ white balance เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าซื้อของเราไปเช่นว่าสีแดงแต่สีแดงที่ผิดประหลาดเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่ถูกใจของเขานะครับอันนี้ก็คือ white balance ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนี่ก็เขาก็สามารถที่จะปรับ white balance ได้อย่างละเอียดนะครับก็มีโหมดการจดจำฉากอัตโนมัติกำหนดเองได้ 1-3 ขนาดนะครับแล้วก็การเลือกอุณหภูมิสีนะครับว่าอุณหภูมิสีที่ 2,500 K เคลวินนะครับหรือ 10,000 เคลวินแล้วว่าเรารู้แล้วในสภาพที่แสงที่เป็นธรรมชาตินะครับแสงสีขาวก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 5,500 5,000 ถึง 5 ถึง 5,700 อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตั้งค่าล่วงหน้านะครับแล้วก็ตามมาตรฐานเนี่ยที่อยู่แล้วเราก็คือแสงกลางวันนะครับ Daylight ในร่มนะครับแสงฟลูออเรสเซนต์หรือแสงแดดแสงจากฟลูออเรสเซนต์สีขาวนวลแสงจากฟลูออเรสเซนต์สีขาวนวลนะครับเขาก็ตัดทำได้ AI มันเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตัว AF นะครับแล้วก็จะเป็นอีกอันก็คือจะเป็นเรื่องขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI แล้วครับนี่คือ AI มันก็จะเรียนรู้เชิงลึกนะครับว่าแบบไหนภาพจะใช้ white balance อะไรระบุสีโทนส้มอุ่นส้มโทนอุ่นอย่างแม่นยำเพื่อช่วยในการ ปรับ คุณภาพแสงสมดุลสีขาวในกล้องให้ถูกนะครับเหมือนอย่างที่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะครับก็แสงจะออกเป็นร้อนๆแสงจะอุ่นๆหน่อยแล้วก็ปรับให้ดูเป็นธรรมชาติขึ้นโฟกัสอัตโนมัติตรวจจับนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็จะตรวจจับสัตว์ได้นะครับก็มีเริ่มมีกันทุกผมว่าก็ทุกเจ้าแล้วแหละนะครับแล้วก็ดวงจับที่ดวงตาแต่ของบางค่ายก็จะมีการจับตานิดหนึ่งพื้นที่เล็กพื้นอะไรนะตาซ้ายตาขวานะครับอันนี้ก็เลยต้องมาเรียนรู้ X-Processor 5 นะครับมี S ตรวจจับวัตถุที่สร้างขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีนะครับ Deep Learning AI นะครับนอกเหนือจากการติดตามและตรวจจับ AF ที่น่าทึ่งแล้วนะครับสำหรับใบหน้าและดวงตาของมนุษย์แล้ว X-T5 นะครับยังตรวจจับวัตถุได้อัตโนมัติเช่นพวกสัตว์พวกนกพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยานเครื่องบินและรถไฟนะครับช่วยให้ช่างภาพมีสมาธิในการจัดองค์ประกอบและความคิดสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งใครถ่ายภาพในสมัยก่อนก็รู้ว่าเวลาเอาเช่นว่าเราจะถ่ายภาพแข่งขันม้าที่กระโดดนะครับมันยากในการที่จะโฟกัสได้เราก็ต้องมีการล็อกโฟกัสอะไรเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ก็สะดวกขึ้นด้วยพิกเซลที่สูงขึ้นนะครับเรื่องสูงขึ้นสามารถตรวจจับวัตถุอะไรต่างๆนะครับการปรับปรุงอะไรที่มันดีขึ้นและก็อย่างที่บอกนะครับโลกแห่งการรายละเอียดคือ160 เฟรม Pixel Shift Multi Shot นะครับนำเสนอด้วยความของซอฟต์แวร์นะครับที่มีความละเอียดทำของ160 ล้านเนี่ยโดยการปลดปุ่มชัตเตอร์เพียงปุ่มเดียวเนี่ยนะก็การใช้การป้องกันภาพสั่นไหวในตัวกล้องเพื่อเลื่อนเซนเซอร์ไปครึ่งพิกเซลระหว่างแต่ละเฟรมนะครับสร้าง 20 เฟรมอย่างแม่นยำนะครับเพื่อให้ทุกพิกเซลเช่นสีแดงสีเขียวน้ำเงินมีข้อมูลเหมือนกันผลลัพธ์ที่ได้คือภาพสุดท้ายที่แทบไม่มีอะไรผิดเพี้ยนให้เห็นเลยความเร็วชัตเตอร์ได้ถึง1 ต่อ 180,000นะครับมีความเร็วชัตเตอร์นะครับแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ว่าเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เพิ่มขึ้นด้วยประมาณถึง 2.5 stop เมื่อเทียบกับกล้อง X Series รุ่นเก่าๆด้วยกันความไวมาตรฐานนะครับ ISO มาตรฐานก็คือ 125 ด้วยกันนะครับผมเป็น ต่ำดูอยู่ที่ 125 ต้องไม่มีแบบสัญญานะครับก็รับรองรูปแบบภาพแบบ HEIF นะครับก็คือเป็นไฟล์แบบ HEIF นะครับคุณภาพ 10 บิตในไฟล์ที่เล็กกว่า JPEG แต่มาตรฐานสูงสุด 30% นะครับให้คุณภาพสูงในแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยถ่ายได้ถึง 740 เฟรมนะครับเมื่อเทียบกับตัว XT4 นะครับ XT4 ได้ประมาณที่ 600 เพิ่มเป็นถึง 110 รูปด้วยกันนะครับผมกล้องในระดับราคานี้ก็มีระบบที่ป้องกันนะครับฝุ่นหรือละอองน้ำได้นะครับ และก็สามารถทำงานได้ในอุณหภูมิที่ต่ำถึง -10 องศาด้วยกันนะครับเวลาที่เราเอาไปถ่ายในสภาพ หิมะตกหรืออะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ 6K 30 เฟรมนะครับ 4:2:2 10 บิตนะครับแล้วก็รองรับ F-Log 2 อย่างที่ผมพูดถึงเมื่อไปตรงนั้นแล้วนะครับและก็มี Dynamic กว้างถึง 13 stop นะครับ Output RAW ผ่าน HDMI นะครับพวก Atomos HDMI อะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นนะครับแล้วก็นี้ก็เขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมช่องเสียบการ์ดแบบ SD 2 เป็น 2 ตัวนะครับตัว 1 ตัว 2 รองรับ USD 2 นะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมก็คือ Hand Grip MHG XT5 นะครับช่วยเพิ่มความสามารถในการถือกล้องได้อย่างมากขึ้นและไม่จำเป็นต้องถอดออกเมื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือเปลี่ยนการ์ดนะครับเขาออกแบบมาที่เราไม่ต้องถอดออกเราก็เปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนแบตได้เป็นไงบ้างครับสำหรับ ตัว FUJIFILM X-T5 นะครับที่อย่างสรุปนะครับก็คือมาพร้อมกับ 40 ล้านพิกเซลด้วยกัน ซึ่งกล้องเขาเน้นหนักที่จะเน้นไปทางถ่ายรูปสำหรับคนที่อยากถ่ายรูปนะครับ โดยประมวลผล X Processor 5 นะครับ รูปแบบ Deep Learning AI ระบบป้องกันความสั่นไหว 5 แกน แล้วก็เพิ่มความละเอียดไฟล์สูงสุด 160 เฟรมนะครับ มี Subject Detection AF เปิดจับมาตรฐานจอ LCD 1.84 ล้านพิกเซล นี่ก็คือ FUJIFILM X-T5 นะครับ ก็สามารถที่จะไป pre-order กันได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีรายการอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าเขาก็จะมีช่วงพิเศษมีการแถมช่วงปีพรีเมียร์สุดคลาสสิกนะครับ มูลค่า 26,233 ก็ไปลองดูได้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ FUJIFILM หรือไปตามร้านค้าที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าต้องขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้เรื่องกล้อง X-T5 นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งต่อไปวันอาทิตย์นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ